ตำรวจน่าจะไปเจออาจารย์ก่อนก็คือเหมือนเอาหมายไปแสดงให้อาจารย์ว่าใช่คืออาจารย์ก็ขอร้องว่าไม่อยากให้เหมือนแบบว่า ดูแบบเอิกเกริกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะดูแบบวุ่นวายก็เลยบอกว่าให้ตำรวจรออยู่ที่ห้องพักอาจารย์แล้วก็เลยโทรตามน้องว่าตอนนี้อยู่ที่ไหนน้องก็ยังไม่ทราบว่าที่อาจารย์โทรอ่ะก็คือแบบว่ามีตำรวจมาไม่รู้เลยก็คือเหมือนพอมาถึงปุ๊บแล้วก็มีตำรวจน้องก็เลยแจ้งพ่อกับแม่อย่างเงี้ยค่ะพ่อกับแม่ก็ตามไปเลย ไปที่มหาลัยเลยเขาก็บอกว่าจะเอาตัวน้องมาที่กรุงเทพที่สน.บางมด คุณพ่อคุณแม่ก็จะขอตามมาด้วยแต่ว่าคือรถเต็มค่ะก็เลยไม่สามารถมาได้ก็เลยต้องย้อนกลับมาที่บ้านก่อนเพื่อเตรียมเอกสารเตรียมเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยแกก็เลยเหมือนมาเล่าให้เราฟังว่า ก็คือฟักอ่ะ มีหมายจับเหมือนแบบว่าแกเอามาให้ดูแล้วก็เหมือนดูเอ๊ะมันจะคือเรื่องอะไรเรื่องยาเสพติดจำหน่ายแต่ตอนแรกคือคิดว่าน่าจะเป็นการจับผิดตัวแน่นอนหรือว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิดหรืออะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แกก็มากรุงเทพไม่ถูกอ่ะตัวแกเองก็เลยเหมือนแบบว่าเหมารถญาติอย่างเงี้ยค่ะให้พามาก็คือพอมาถึงกรุงเทพก็สรุปว่าน้องอ่ะ ก็คือเหมือนจะต้อง อยู่ที่ เหมือนถูกคุมตัวด้วยคดีจำหน่ายยาเสพติด อย่างเงี้ยเราก็เลยติดต่อทนายเจมส์ไปก็เหมือนเริ่มปรึกษา ค่ะปรึกษาแล้วก็ ส่งเอกสารให้ดูเรื่อยๆซึ่งแบบทนายเจมส์ก็คือถ้าไม่ได้ทนายเจมส์อ่ะเราน่าจะยังมองไม่เห็นวันนี้อย่างวันนี้คงยังไม่เกิดขึ้น เหมือนแบบพอได้เจอแล้วก็เหมือนแสงสว่างมากเหมือนเขาทำงานให้เราตลอดคอยดูเอกสารคอยตามแบบให้เราตลอดเลยอะค่ะ
อันนี้ในวันที่เกิดเหตุเนี่ยพี่ทิพย์ค่อยๆเล่าในวันที่เกิดเหตุมันเกิดอะไรขึ้นเริ่มจากตรงนี้ก่อนก็ได้
อ่ะตำรวจเขาอยู่ตรงนี้
มากันกี่คนพี่
ตอนแรกอะพี่เห็นแค่สองคนแต่ก็ไม่คิดว่าเป็นตำรวจมีหน้าห้องเนี่ยจะมีเด็ก ตัวผอมอะอยู่คนหนึ่งคือเท้าระเบียงเนี่ย
อ่า
ค่ะ
แต่พี่ก็ไม่เห็นหน้าเขาถูกไหมคะเพราะมันไกล
อืม
แล้วเสร็จแล้วส่วนคนอ้วนอ่ะเขาอยู่ในห้อง เพราะว่าเขาเอามอเตอร์ไซค์ไปจอดตรงนี้จอดหน้าบันได
ค่ะ
แล้วเขาก็เดินขึ้นแต่พี่ก็เห็นว่าเขาเดินขึ้นแต่สองคนเนี่ยเขาไม่เคยนอนที่นี่
ที่นี่มีกล้อง
คือ
อ๋อเหรอ
วงจรปิดไหม
ไม่มีค่ะ
บอกว่ามอไซค์จอดแล้ววันที่เกิดเหตุมอไซค์
ก็ยังอยู่รู้สึกตำรวจจะเอาไปมั้งคะ
อ้าวเหรอ
รู้สึกว่าเพราะไม่มีใครกล้ามาเอาอยู่แล้วระหว่างนั้นก็คือ ได้ยินเสียงวิ่งกันคือเห็นคนผอมวิ่งก่อนแล้วก็ไปทะลุ ตรงนู้นนะคะ
แล้วตอนนั้นพี่อยู่
คนนี้ก็เลยวิ่งไป
คนอ้วน
คนอ้วนอ้วนอ้วนสูง
อ่า
เราเห็นหน้าทั้งสองคนนั้น
แต่ไม่เห็นหน้า อ่ะเห็นแค่ข้างๆคือดำรู้ว่าเขาดำแล้วตัวใหญ่
ดำแล้วตัวใหญ่
อ่าดำแล้วตัวใหญ่
แล้วกับคนที่แล้วได้เห็นรูปที่ รูปของน้องที่ถูกจับไหม
เขาตัวเล็กกว่านะ
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มาให้พี่ทิพย์ยืนยันอะไรกับเขาอีกไหมคะ
มาค่ะมาถึงที่ห้อง พี่บอกว่าท้วม
ผมหัว
สูงสูง
อืม
บอกงี้ดำผิวดำหน่อยนึงพี่ก็ว่างี้
ค่ะ
แต่ตัวใหญ่บอกคนผอมคือไม่เห็นหน้าเลยเพราะเขาวิ่งไปทางนู้น
คะ แต่รู้ว่ารูปร่างผอมสูงไหม
ใช่ใช่ ผมสูงค่ะแต่เด็กวัยรุ่นอันนั้นวัยรุ่นอันนั้นวัยรุ่น
วัยรุ่นแต่อ้วนคือ30ขึ้นไปน่าจะ 30ขึ้นไปโอเค
ใช่ใช่ไม่ใช่เด็ก มามีภาพตอนหลัง
ตอนหลัง
แล้วก็มา
ตอนหลังนี่คือตอนไหน
นี่คือตอนหลังนี่คืออะไร
อุ้ยห่างมาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์น่ะ
ภาพเป็นลักษณะยังไงฮะ
ดูเหรอ
เป็นรูปผู้ชายผิวดำพี่บอกว่ามันคลับคล้ายคลับคานะ
อืม
พี่ก็บอกเขาอย่างนี้
อืม
เขาบอกว่าเนี่ยมันใช่เขาก็บอกงี้ผมมาไปเอาไอ้บัตรประชาชนจากนี่แล้วก็ไปคัดที่เขตมาพี่ก็บอกว่า พี่ไม่เห็นเขาขนาดเขามาที่ห้องเขาก็ขึ้นเขามาเขาก็ขึ้นห้องเขาเข้าเลย
เข้าเลย
จะให้พี่เห็นหน้าได้ยังไงพี่ก็ว่าอย่างนี้เขา
อืม
เราได้ตอบไหมว่าใช่คนนี้
ก็เลยพูด พี่บอกว่าไม่แน่ใจมันคลับคล้ายคลับคา
เหตุการณ์ตอนนั้นคือน้องเรียนมหาลัยค่ะเราก็พยายามไปหาข้อมูลก็ไปเจอเพื่อนก็ถามว่ามีอะไรเอกสารมีอะไรภาพถ่ายหรืออะไรที่ยืนยันไหมว่าวันนั้นน่ะน้องอยู่ด้วยกับพวกเราอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เพื่อนน้องก็เลยบอกว่ามี IG Story ที่ถ่ายตอนกลางวันระหว่างที่แบบอ่านหนังสือจะไปสอบรอบเย็นเพราะว่ามันจะมีสอบ2ช่วง
เข้ามานะครับจากการขยายอำนาจ ของจักรวรรดินิยมตะวันตก ซึ่งประสบความสำเร็จในฟิลิปปินส์นะครับซึ่งในฟิลิปปินส์เนี่ย
มันดูรกจังวะ
เพราะว่าน้องสอบเสร็จแล้วก็เหมือนไปสังสรรค์กันต่อกับเพื่อนๆเขานั่นแหละค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็กลับหอใช่ค่ะเพื่อนที่เป็นพยานให้
ก็มีเพื่อนๆเป็นพยาน คนอยู่
จากที่ดูข้อมูลในโทรศัพท์น้องอะนะคะแล้วก็คุยโทรศัพท์ Messenger กับเพื่อนที่อยู่ต่างประเทศสักประมาณชั่วโมงกว่า ค่ะก็จะ
ตอนนั้นเป็นช่วงเวลากี่โมงที่น้องคุย
ประมาณ 2 ทุ่มถึง3 ทุ่มค่ะ
ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นดูประวัติในโทรศัพท์ก็คือเหมือนน้องก็เข้า YouTube เล่นแอปเล่นเกมอะไรของเขาอะค่ะจนถึงแบบข้ามคืนสักประมาณตีหนึ่งเกือบตีสองของวันที่21เลย21กันยาจะมีการ จากประวัติน้องก็คือน้องมีการเข้าเรียน ใน ซูมค่ะ
เรียนออนไลน์
ใช่ค่ะเรียนออนไลน์เพราะช่วงนั้นอาจจะแบบมีโควิดอยู่ด้วยยังมีโควิด
ผมได้รับการประสานจากผู้กำกับเนี่ยเขามีความประสงค์อยากจะขอรายละเอียดเกี่ยวกับคดีนี้ผมก็เลยรีบรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็ทำหนังสือขอความเป็นธรรมทางท่านผู้กำกับมานะครับแล้วก็ได้คุยเบื้องต้นกับท่านแล้วเนี่ยนะครับท่านแจ้งว่าเคสนี้ ท่านจะดูแลให้เป็นพิเศษ
ครับ
นะครับเนื่องจากว่าขอดูเอกสารหลักฐานก่อนเนื่องจากว่าในขั้นตอนแรกที่มีการออกหมายจับกันเนี่ยเนื่องจากว่ามันมีชื่อของน้องเนี่ยอยู่ในสัญญาเช่านะครับแล้วก็ มีการยืนยันตัวบุคคลนะครับ ของ คนที่เห็นเหตุการณ์นะครับซึ่ง ทางท่านเองก็ยังไม่ได้ดูรายละเอียดนะครับวันนี้ผมก็เลยเอาหลักฐานทั้งหมดเนี่ยมายืนยันว่าในวันที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับ
อืม
ตัวน้องเนี่ยไม่ได้อยู่ที่บางมดแต่อยู่ที่นู่นครับอยู่ที่โคราชประการแรกที่ผมเห็นข้อผิดสังเกตนะครับประการแรกเลยคือสัญญาเช่าเนี่ยนะครับใครเป็นคนเขียน
อืม
อันแรกก่อนนะครับอันที่2เมื่อสัญญาเช่าเนี่ยนะครับโดยหลักการแล้วเนี่ยถ้า ผู้ประกอบกิจการนะครับเกี่ยวกับห้องเช่าคอนโดห้องพัก รีสอร์ทนะครับจะต้องเอาบัตรประชาชนของผู้เช่าไปจดรายละเอียดไม่ใช่ยื่นสัญญาเช่าไปให้คนเช่าเนี่ยเขียนอย่างนี้ก็เปิดโอกาสให้เขาเขียนชื่อใครก็ได้นะครับแล้วโดยสัญชาตญาณของมิจฉาชีพหรือโจรหรือคนร้ายเนี่ยนะครับไม่มีใครเอาข้อมูลของที่แท้จริงของตัวเองมาใช้ครับอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นข้อบกพร่องผมไม่อยากให้ซุกไว้ใต้พรมให้เอาขึ้นมาแล้วมาคุยกัน เพื่อจะได้หามาตรการป้องกันนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยครับการขอออกหมายจับที่ เป็นโทษร้ายแรงนะครับ
อาจจะต้องมีการสอบสวน
อยากจะให้มีระดับ
ครับ
ในการหรือว่ามี มาตรฐานหรือกำหนดกฎเกณฑ์ที่มันสูงขึ้นมาอีกนิดนึง
อืม
ในคดีที่มีโทษสูงเพราะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพอออกหมายจับมาแล้วเนี่ยไม่ได้ประกันตัว
ครับ อืม
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขั้นตอนแรกของการออกหมายจับผมเลยอยากให้เข้มข้นมากกว่านี้ ตอนนี้หน้าที่ของผมคือจะเอาตัวน้องเนี่ยออกจากเรือนจำให้เร็วที่สุด
อืม
จะวางหลักประกันอะไรยังไงก็ได้
ถอนหายใจ
โอ้ยเป็นยังไงเป็นยังไงลูกโล่งยัง
ถอนหายใจซะใหญ่เลย เป็นยังไงครับ
โล่งยัง
งงไหม
โล่งมากครับ อิสระภาพ